เกิดมาจากอะไร ใครก่อกับใครกัน จากรักจากสัมพันธ์ อย่างนั้นหรือจากไหนเอ่ยนั้นไม่อาจหมายความยิ่งใหญ่เหนือเกินกว่าเขา
อากาศดีนะครับคุณผู้ชมครับ จุดที่ผมยืนอยู่บนนี้เนี่ยนะครับคือจุดชมเมืองและเมืองที่เรากำลังชมอยู่ในขณะนี้ก็คือเมืองบาซอฟซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่เป็นอันดับที่2รองจากบูคาเรสต์ของโรมาเนียนะครับ เมืองนี้มีประวัติเก่าแก่และก็ยาวนานมาตั้งแต่สมัยคริสตศตวรรษที่ 11 ถ้าจะเปรียบเทียบกับบ้านเราก็คงพอจะเปรียบได้กับอยุธยาสุโขทัยหรือไม่ก็อาจจะเป็นล้านนานะครับที่มีการสั่งสมวัฒนธรรมขนบธรรมเนียมประเพณีที่ดีงามมาตั้งแต่ยุคอดีตจนถึงปัจจุบันนะครับ เราสามารถเห็นอาคารบ้านเรือนจากจุดสูงสุดลงไปตรงนี้เนี่ยเป็นอาคารบ้านเรือนที่ยังคงไว้ซึ่งความเก่าแก่ แต่ในความเก่าแก่ของเมืองบาซอฟนั้นก็มีความทันสมัยในเทคโนโลยีรวมอยู่ด้วยในเมืองนี้นั่นก็คือเมืองนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในจำนวน3เมืองของโรมาเนียนะครับที่สามารถผลิตเครื่องบินใช้ได้เองภายในประเทศ และก็ผู้คนที่นี่มีเป็นผู้คนที่ มีหัวก้าวหน้าและก็ มีคำบอกเล่านะครับว่าสมัย โค่นล้มเผด็จการชาวเชสคูเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมานี้ประชาชนในเมืองบาซอฟนี่ล้มตายเป็นจำนวนมากทีเดียวนะครับ และส่วนหนึ่งสำหรับการแต่งตัวตรงนี้เนี่ยคงจะไม่ใช่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองแล้วก็ไม่ใช่เป็นการแต่งตัวของชาวบาซอฟนะครับที่พยายามเอาอะไรมาแต่งอย่างนี้เนี่ยเห็นเขาเล่ากันว่าเมืองนี้นะครับเคยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Exorcist เป็นหนังผีอมตะที่บ้านเรารู้จักกันดีนะครับเลยพยายามที่จะทำตัวให้คล้าย Exorcist และสักครู่หนึ่งผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไป ชม อารยธรรมวัฒนธรรมและก็ความงดงามความเก่าแก่พร้อมด้วยความทันสมัยของเมืองบาซอฟพร้อมกับผู้คนที่ผมเชื่อว่าคงจะน่ารัก ตามผมมาครับ
ยิ่งใหญ่เหนือเกินกว่าเขาเลย เหนือสิ่ง
ไม่ทราบว่าสังเกตกันไหมครับว่าชาวบาซอฟเนี่ยไม่ค่อยกลัวกล้องทีวีนะครับเจอกล้องแล้วจะต้องจ้องมองโอ้โหสงสัยอะไรกันมากมายกับกล้องก็ไม่ทราบผิดกับคนไทยหรอกครับแหมต้องหลบกล้องกันให้วุ่นไปหมด